นี่แล้วอนาคตจะเล่นการเมืองไหมครับเนี่ย
ไม่เล่นครับ
เงี้ยทำอย่างเงี้ย
ผมกล้าตอบได้เลยว่าผมไม่เล่น
อ๋อ
ไม่เล่นครับ
เพราะเพราะอะไร
เอ่อถ้าผมพูดมันแรงนะแต่ผมจะพูดนะผมไม่กลัว
อ่า
คนที่เกิดมาบนผืนแผ่นดินแล้วมีโอกาสได้เป็นข้าราชบริพารไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งไหนก็แล้วแต่ของทางการเมืองหรือว่าในตำแหน่งของรัฐบาลอะไรก็แล้วแต่ทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นหนี้แผ่นดินเพราะเงินที่ได้หล่อเลี้ยงทุกวันนี้เป็นเงินมาจากภาษีของราษฎรที่คุณมีตำแหน่งมีอำนาจที่คุณแย่งกินกันโกงกันทุกวันนี้มันก็เป็นเงินมาจากประชาชนแล้วสิ่งที่ริวลงไปเห็นในนรกมาเนี่ยถึงคุณจะไม่เชื่อก็ตามแต่ที่เราดำรงอยู่ทุกวันนี้เพราะเรากลัวเพราะเราเห็น
อืม อืม
พวกนี้ไม่เคยได้ไปเกิดอีกเลยต้องตายเป็นผีเฝ้าแผ่นดิน อยู่อย่างทรมานมากเพราะฉะนั้นเราไม่กล้าที่จะรับตำแหน่งเพราะเงินบาทหนึ่งหรือห้าสิบสตางค์ของประชาชนเนี่ย ริวยังไม่กล้าใช้เลยนะครับขนาดเงินทำบุญเนี่ยพี่รู้ป่ะ
อืม อืม
ใครฝากผมทำบุญท่านไม่ให้รับเลยอะ ไปทำเองเพราะถ้าหายบาทหนึ่งริวต้องจ่ายสองบาท
เหรอ อ๋อเห็นริวไปวัดบ่อยไปทำบุญทางกุศลบ่อยฝากฝากริวริวริวช่วย
ไม่รับครับ
ไม่ได้
ท่านกวนอูให้ด่าเลยบอกว่าแค่ทำบุญยังไม่มีปัญญาไปแล้วมึงจะเอากุศลทำไม
อ๋อ
ไม่ได้ครับ
แต่การเมืองดูคุณริวมองไม่ค่อยดีนะ
ผมผมไม่ใช่มองไม่ค่อยดีแต่ผม เห็นในสิ่งที่ผมเห็น
อืม
คุณเชื่อหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ผมเชื่อในสิ่งที่ผมเห็นว่าคนใดที่มาเป็นนักการเมืองมาเป็นข้าราชบริพารในแผ่นดินต้องทำเงินทำบุญให้กับแผ่นดินเพราะเงินที่คุณได้ในตำแหน่งหน้าที่การงานทั้งหมดมันมาจากภาษีราษฎรเพราะฉะนั้นเนี่ยภาษีราษฎรมันไม่ได้มาจากคนรวยเพียงอย่างเดียวมันมาจากคนที่แทบจะไม่มีกินบางคนลำบากยากจนแต่ก็ต้องจ่ายภาษีเหมือนกันเพราะอยู่บนผืนแผ่นดินนี้เพราะฉะนั้นอิฐหินดินทรายทั้งหมดที่คุณได้ใช้อยู่ทุกวันนี้มันคือเงินของราษฎร
อืม อืม อืม
ถ้าริวโกงหรือริวกินเนี่ยก็เท่ากับว่าริวกินกินอิฐกินดินของราษฎรเพราะฉะนั้นถ้าริวตายริวก็ต้องเป็นผีเฝ้าแผ่นดินนี่คือสิ่งที่ริวเห็น
อืม